เดี๋ยวก่อน ฉันชอบนาย
เอ๊ะ
ซ้อมบอกรักเลยนั่นน่ะ ฉันโกหกทั้งหมดเลย ยูน่ะ ฉันชอบจนเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว ฉันน่ะทำตัวไม่สมกับเป็นเด็กผู้หญิงเลย แถมยังขี้หึงด้วย ถ้าไม่ไปเดทด้วยกันบ่อยๆ ก็ไม่ยอมไปด้วย เอาแต่ใจตัวเอง แถมยังโง่อีกต่างหาก แต่ว่า คบกับฉันเถอะนะ
เอิม
เอ๊ะ
คือนายก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะนะ
เฮ้
แต่ก็ได้ ฉันเองก็ชอบนายเหมือนกัน
ฮันนี่เวิร์ก ความวายกำลังบังเกิด วางขายพร้อมกันที่วันที่ 19 มกราคม 2014 ปีหน้านะครับ